โอเคครับผมคลิปนี้จะทำเพื่อสาระเรื่องปลั๊กอินล้วนๆก่อนจะดูครับกดติดตามไลค์แชร์กันด้วยอีขอบคุณครับ โอเคแล้วพอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ผมตุ๊ดคูนะวันนี้จะมาสอนใช้ ปลั๊กอิน item laser ก็คือปลั๊กอิน นี้นะครับผมก็คือผมไม่เตรียมมานะอันนี้คือความรู้นี่คือเป็นความส่วนตัวเลยฮะโอเคก็พิมพ์ item laser ไปแล้วก็พิมพ์ H E P เพื่อดูคำสั่งทั้งหมดนะฮะผมใช้เป็นแค่คำสั่งเปลี่ยนชื่อคำสั่งนี้แล้วก็คำสั่งนี้ได้ผม โอเคครับ ตอนแรกอันนี้คือคำสั่งเปลี่ยนชื่อนะโอเค มาให้มัน เอ้ยอะไรวะลืม โอเคอันนี้คือคำสั่งเปลี่ยนชื่อเนี่ยแรกก็ ผมชื่อว่า T test ไม่มี item ลืม item มาก็ได้ นี่ครับมันก็เขียนเป็น test นะฮะพอจะใส่สีก็ กด เลข8นะฮะแล้วก็ A คือสีเขียวครับผม ก็เป็นอย่างนี้ test สีเขียว หรือว่าจะเป็นแบบ โอ้ยโทษทีฮะ พิมพ์สีแดงอ่อนนะฮะ ถ้าทำตัวใหญ่ก็ทำอย่างนี้ผมตัวใหญ่ก็พิมพ์เลข8ตัวนะแล้วก็พิมพ์ L ครับผม นี่ครับมันก็จะเป็นตัวใหญ่ให้เป็นอย่างนี้สวยงามครับผมโอเคนะฮะ โอเคฮะ ถ้าใส่แบบ เลขสีก็ อย่างนี้นะครับ แบบแดงเข้ม แดงอ่อน แดงเข้ม แดงอ่อน นี่ครับเป็นสีนะ โอเคก็เป็นต้นอย่างนี้ครับผมคำสั่งพื้นฐานนะโอเค คำสั่งที่สองคือแบบ คุณเห็นเซิร์ฟอื่นไหมแล้วเซิร์ฟอื่นจะเป็นแบบ มีไอ้ข้างล่างไอ้ที่มันเขียนชื่อข้างล่างอะแบบคำอธิบายต่างๆอะเดี๋ยวทำให้ดู พิมพ์ item laser ครับผม กดนี้โอเค พิมพ์ว่า A D V S O R E ครับผมโอเคแล้วเขียนว่า add นะ add ใช้ S S E บ้าละโอเคผมก็เหมือนเดิมนะผมจะตั้งว่า ตั้งเป็น นี่ก็ได้ละ เนี่ย เอา เป็นมึง โอเคกูผิดเองครับขอโทษ มาถึงก็ว่าวแดงโอเค เนี่ย แล้วก็ตั้งชื่อไป ชื่อว่า กดติด ตาม ช่อง โอเคถ้ามาเขียนผิด แล้วก็จามปิดด้วยข้างหลังครับผมเป็นต้นอย่างนี้ฮะ อะไรประมาณนี้นะครับผมจะใส่สีเพิ่มก็ได้ฮะ หรือว่าจะใส่สีแบบ ไม่รู้ถ้าที่ผมรู้นะ เลข8เลข4เลข8นี่คือสีเทานะ สีเทา เนื้อสีเทาอ๋อลืมไป พอขึ้นนี้อ่ะมันจะขึ้นที่ชัดเลยครับผมมันจะไม่แก้ให้ฮะ ผมลืมคำสั่งดีอะผมขอโทษนะฮะ ไปดู YouTube อื่นแล้วกันโอเคครับคำสั่งต่อไปก็คือคำสั่งใส่แบบ เอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเอาดาบกัน ดาบนี่ธรรมดานะผมพิมพ์ เทมเลเซอร์ไปธรรมดาแป๊บนึงแป๊บนึงขอแป๊บนึง โอเค แล้วพิมพ์ ATTR นะครับผมนี่เอาขึ้นมาละ ทำไงโอเค คำสั่งแรกคือ ATTR ครับผม เลเซอร์ ATTR add นะฮะ อันนี้คือคำสั่งตีแรงครับผม พิมพ์ตามผมมาก็ได้ฮะ นี่อะ โอเคครับผมสักประมาณ เอา โอเคครับโทษทีแรงไป ดาบปืนกัน ได้ละ ไป500,000ครับผมไปไง ครับผมตามนี้ฮะ เดี๋ยวผมเซฟมาเลยคิปเปอร์ นะ โอเคครับ500ครับผมเขาได้ตายครับผม ตามนี้ครับผมโอเคฮะคำสั่งต่อไปก็คือ อันนี้ถ้าที่ผมดูนะต่อไปก็คือ นี่นะครับผม โอเค ผิดเหมือนเดิมครับ item laser A T T R S เพิ่มเลือดอันนี้คือคำสั่งเพิ่มเลือดเฉพาะเกาะหรือว่าอะไรก็ได้ฮะ แล้วแต่คนเลย ปลักอินเดี๋ยวผมให้ใต้ล่างคลิปชั่นนะครับผม โอเคครับผมประมาณนี้นะซื้อประมาณสัก500เงี้ย ใส่แม่งหมดแหละออกเลย โอเคครับอันที่มันขึ้นแดงๆนี่คือผมใส่ไปแล้วนะ โอเคใส่ ก็ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะ โอเคไปแล้ว ปล่อยมันไปที่เป็น เอ๊ะผมเดี๋ยวผมจะขอลองอีกอันนึงฮะแต่ผมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เปล่า โอเคฮะเพราะอันนี้ผมไม่รู้ <laughs> ผมความรู้น้อยอะอะไร G G R S วิ่ง V E ไม่ใช่ครับผมลืมละคำสั่งนี้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ฮะ โอเคครับปลั๊กอินเดี๋ยวผมให้ใต้ description นะคือเบื้องต้นนะที่ผมรู้แค่นี้ครับ ขอบคุณทุกใครและแชร์ทั้งหลายครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมนะ ถ้าไม่มีพวกคุณก็ไม่มีผมในวันนี้อยากนะไปเรา subscribe ขอบคุณมากฮะโอเคคลิปลาก่อนเพียงเท่านี้จุ๊บๆโอเคบ๊ายบาย
Osas.